แสงตะเว็นขึ้นพี่น้อง กับอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ไป หกโมงสิบนาทีเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้หกโมงสิบนาที มาเบิ่งว่าเพิ่นได้อิหยังขายพี่น้อง เฮามาเบิ่งตอนพ่อค้าแม่ค้าตั้งตลาด ป่านนี้มีคนมาซื้อแล้ว
เนี่ยในนึงเขาก็มาด่า
เฮามาทันเคียงหมูเอ๊ะได้หยังไปกินเนาะ
อยากลาบ บ่อยากลาบงัว เจ้าก็บ่เห็นอันเนี้ย เขามาบ่บ่ ห้าขวบ ขายไปได้หมดเลย ห้าขวบเลย
อืม ผักกาดขาว
เพิ่นบ่ทันมา บ่มาแล้ว
ความความรู้สึกว่าคันคันคิดนี่ก็คือมีแต่อย่าง
อืม
ต้องต้องปังอย่างต้องไปอย่างเดียว
อย่าที่ลงอันโตะเด้อ
โอ้
พากันแข็งแรงแต่เด้ ลงเรื่อย
ถุงละห้าสิบ
เชียดอก สามสิบ สามสิบก็ยังว่ามันก็กินกันแต่ดี
สามสิบบาท
เจ็ดอีโมงได้ เต้นเก่งคักเถอะ
ห้อยมันโดดลงหลายเที่ยแล้วดิมีจะมา
โลดลงโต๊ะนี่วะ
เอาลงอีกแล้วมันมา
ไข่ห้าสิบ
ก็บ่หัก
สามสิบปูเศร้าอันนี้ก็เศร้าบาท
แข็งแรง
บาทห้อยขัวค่ะ
มีปู
แค่
มีปู
เลี้ยงงัวไปนั่งก็บังเอิญว่างัวก็อยู่ดีดีปล่อย ก้นปูไปนั่ง
ไป แล้วก็ปล่อยไป บ้านนี้มันบ่เป็นไป
ผสมเอา ที่ไปผสมเอาหมู่บ้าน ต้ม ไม่ได้ต้ม
มกอิหยัง
หมกไก่โครงไก่ใส่ปี
หมกของไก่ใส่เปีย
กับลาบหมู
อ๋อลาบหมูพี่น้อง
เก้าบาท
อืม
อันนี้สามสิบเดือนของห้าแม่มาอยู่แม่ใครแม่บ่ได้ ย่างตัวให้ ไปยังพระนางใจแดงนั่น
ว่ามื้อนี้เพิ่นคนแล้วพี่น้อง อาทิตย์ว่างหันเฮาทันตอนเพิ่นคน คนใหม่ๆอยู่เด้อครับนี่รับประกันการันตีซ่อมฟรี อ่า
ลุยเลย
ก้อยปลาดุกใหม่ๆ โอ้บักหมี่ บักหมี่สุก เกล้านสุกบักหมี่สุกบ่เนาะ
แม่น คือบักมี่สุกเด้อ
<laughs>
เฮ็ดแปลกอันนี้แม่ล้าน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮา เฮาไปนี่ เฮาโค้งมา เอาซี้นงัวบ่มาบ่มื้อนี้ บ่มาพี่น้อง โอ้ไม่ปิงปองบ่เอาซี้นมาขายมื้อนี้
ไปงมหอยสิ
เออไปหน้าวัน
โอ้คือได้ครบอ่ะ
ได้อยู่
ผู้จับจ่ายตลาดก็มักมาเช้าๆเด้พี่น้องมาเช้าก็ได้เช้าเนาะพี่น้องเนาะ มันมักมันเห็นของสด เห็น อันใดดี
อ่อนแต่
น้ำเต้าหู้มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดลูก เออมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดน้ำเต้าหู้
ยังสั่นหอมหน่อยแค่นี้
อันนั้นเป็นอันอันนั้นแม่ โตแล้วเอามา นี่เป็น
โอ้ ปาท่องโก๋พี่น้อง อืม ปาท่องโก๋ยามมื้อเช้า
เอาตัวนี้ผสมน้ำมัน
ก็เฮาก็เฮาก็ตอกโป่ง เฮาก็ตอกโป่งเฮาก็ทายไปเรื่อยๆ อ๋อเพิ่นทอดอิหยังพี่น้อง หอมทอดหอมทอด โอ้โหตั๊กแตนพี่น้องผม นะ โอ้ยมาแต่เช้าคุณแม่ นอนบ่หลับเบิดคืนเมื่อคืนนี่ จักเป็นหยังนอนบ่หลับเลย
เอ้ยข่อยยังโห ว่างน้ำแม่ยายว่างเป็นได ว่างนี่ก็ได้ดอก
กด
ก็สิไปอยู่ตัว
ของคุณแม่มีเทิงบักแตง มีผักมีบักแตง ถั่ว พริกบักแตง
อืมลุงมันกำลังมาเลยเอาไปแต่เช้าบ่ละ
ไปแต่เช้าเนี่ย ตับบ่มีตับบ่มี เดี๋ยวเพิ่นก็ แม่หนูเราก็คม คมหัวคือเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะ ก็เลยหันใจแวบ
เอาจักสองก้อนเลยครับ คิดอยากพี่น้อง นะครับ
ครับ
ครับ
อย่างคือคือคือหมู่เพื่อนว่าติคือตอนมา
หน้าจะเสาแห้ง พี่โต๊ดปลอมดับตัวพี่น้องชายา โต๊ดกับปลอมดับ
ยังเนี่ยไป
อ่ะไปกันพี่น้องบ้านบ้านมีหาแนวกินก่อน หวังว่าคงสิมีความพึงพอใจเกิดขึ้นเนาะครับเนาะเพราะว่าบ้านมีกับผ้ามาแต่เช้าอยู่มื้อนี้ เจอกันคลิปต่อไป คลิปตลาดเช้าแนวนี้ต้องมาประมาณ นี่แหละครับมาซ้ำนี้ได้ คันมาสวยกว่านี้คนก็หลายอยู่แต่ว่า คนมันสิหลายกว่านี้แหละแต่เราอาจสิเห็นของมันน้อยกว่านี้นะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใน
แล้วก็ไปใส่พริกพริกพริกลาบนี่เขาก็เฮ็ดเอง มันขัวมีมีมาสลาขัวเองเฮ็ดเอง ข้างคุณก็ปลูกหอมกระเทียมเนาะ แม่นใส่ ตำใส่กันแม่นบางเทื่อก็ก็เฮ็ดเป็น